จากโจทย์หน้าที่สิบเจ็ดข้อที่ห้า มีโจทย์อยู่ว่า เอมสะสมเหรียญชนิดสิบบาทและหนึ่งบาทรวมได้สี่สิบสองเหรียญ คิดเป็นเงินรวมกันได้สองร้อยสี่สิบเก้าบาท อยากทราบว่าเอมมีเหรียญแต่ละชนิด รวมกันอย่างละกี่เหรียญ แทน x สิบบาทแทน y หนึ่งบาทหน่วยคือเหรียญ สมการที่หนึ่ง x บวก y เท่ากับสี่สิบสองมาจาก การรวม กันของชนิดเหรียญสิบและเหรียญบาท ได้สี่สิบสองเหรียญ สมการที่สอง สิบ x บวกหนึ่ง y เท่ากับสองร้อยสี่สิบเก้าเหรียญ มาจาก เหรียญสิบ จำนวน x บวก เหรียญบาทจำนวน y ได้สองร้อยสี่สิบเก้าบาทเป็นจำนวนเงิน และสมการที่สาม มาจากการ เขียนให้ y อยู่ในรูปของ x ได้คือ y เท่ากับสี่สิบสอง ลบ x นำสมการที่สามแทนในสมการที่สองจะได้ว่า สิบ x บวก วงเล็บสี่สิบสองลบ x เท่ากับ สองร้อยสี่สิบเก้า จากนั้น คำนวณ สมการ ได้ว่า สิบ x บวกสี่สิบสองลบ x เท่ากับสองร้อยสี่สิบเก้าจากนั้นนำ สิบ x และ x มาลบกันจะเหลือ เก้า x เก้า x บวกสี่สิบสอง เท่ากับสองร้อยสี่สิบเก้า เก้า x เท่ากับสองร้อยสี่สิบเก้าลบสี่สิบสองโดยนำสี่สิบสองที่อยู่ทางฝั่ง เก้า x มาลบกับสองร้อยสี่สิบเก้าที่อยู่อีกฝั่งหนึ่ง เก้า x เท่ากับสองร้อยเจ็ด คือ สองร้อยสี่สิบเก้าลบสี่สิบสอง จะเหลือสองร้อยเจ็ด จากนั้นนำเก้าที่อยู่หน้า x มาหารกับสองร้อยเจ็ดจะเท่ากับยี่สิบสาม จะได้ค่า x เท่ากับยี่สิบสาม หลังจากนั้นหาค่า y โดยนำค่า x ไปแทนในสมการที่สาม หาค่า y จะได้ว่า y เท่ากับสี่สิบสองลบ x y เท่ากับสี่สิบสองลบยี่สิบสาม y จะเท่ากับสิบเก้า คำตอบ A มีเหรียญสิบบาทจำนวนยี่สิบสามเหรียญ A มีเหรียญหนึ่งบาทจำนวนสิบเก้าเหรียญค่ะ ข้อถัดไปนะคะ โจทย์ในหน้ายี่สิบข้อที่สาม มีอยู่ว่า จอมอ่านหนังสือเล่มหนึ่ง ไปแล้วเจ็ดสิบสองหน้า เหลือที่ยังไม่ได้อ่าน คิดเป็น ห้าส่วนแปด ของจำนวนหน้าที่อ่านไปแล้ว หนังสือเล่มนี้จะมีทั้งหมดกี่หน้า x จำนวนหน้าทั้งหมด y แทนหน้าที่ยังไม่ได้อ่าน หลังจากนั้นแทนค่า y เท่ากับ ห้าส่วนแปด คูณ เจ็ดสิบสอง นำแปดกับ เจ็ดสิบสอง ตัดกัน จะเหลือ เก้า y จะเท่ากับ ห้าคูณเก้า y เท่ากับ สี่สิบห้า หน้า ที่ยังไม่ได้อ่าน หลังจากนั้นหาค่า x x เท่ากับ เจ็ดสิบสอง บวก y x เท่ากับ เจ็ดสิบสอง บวก สี่สิบห้า โดยค่า y คือ สี่สิบห้า นำมาบวกกัน x เท่ากับ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด คำตอบคือ หนังสือเล่มนี้มีทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบเจ็ด หน้าค่ะ ข้อถัดไปนะคะ หน้าที่ สิบเอ็ด ข้อที่ เจ็ด โจทย์มีอยู่ว่า ไก่ นก สุนัข หมู มีอย่างละเท่าๆกัน โดยนับขารวมกันทั้งหมดได้ สองร้อยสิบเก้า ขา และมีนกทั้งหมดกี่ตัว โดยให้ x แทนจำนวนสัตว์ที่กำหนดให้คือ ไก่ นก สุนัข หมู จึงได้สมการดังนี้ สอง เอ็กซ์ บวก สอง เอ็กซ์ บวก สี่ เอ็กซ์ บวก สี่ เอ็กซ์ เท่ากับ สิบสอง เอ็กซ์ โดยนำ สิบสอง เอ็กซ์ มาแก้สมการได้ดังนี้ สิบสอง เอ็กซ์ เท่ากับ สองร้อยสิบหก คือจำนวนขาของสัตว์ทั้งสี่ชนิดมารวมกัน x เท่ากับ สองร้อยสิบหก หาร สิบสอง โดยนำ สิบสอง ตัด สองร้อยสิบหก x เท่ากับ สิบแปด ดังนั้นคำตอบคือ มีนกทั้งหมด สิบแปด ตัวค่ะ โจทย์ข้อต่อไปนะคะ หน้าที่ ยี่สิบสอง ข้อที่ สิบสอง โจทย์มีอยู่ว่า รถโดยสารคันหนึ่ง คิดค่าโดยสารสำหรับผู้ใหญ่ ยี่สิบเอ็ด บาท และเด็ก สิบ บาท ถ้ารถโดยสารคันนี้มีผู้โดยสารรวม ยี่สิบสาม คน และเก็บค่าโดยสารได้ สามร้อยเก้าสิบห้า บาท อยากทราบว่ามีผู้โดยสารที่เป็นผู้ใหญ่กี่คนและเด็กกี่คน โดย x แทนจำนวนผู้โดยสารผู้ใหญ่ y แทนจำนวนผู้โดยสารเด็ก สมการที่หนึ่ง โดยนำ x และ y มารวมกันจึงได้ว่า x บวก y เท่ากับ ยี่สิบสาม สมการที่สอง ยี่สิบเอ็ด x บวก สิบ y เท่ากับ สามร้อยเก้าสิบห้า คือจำนวนของผู้โดยสารผู้ใหญ่ x บาท บวกด้วยจำนวนผู้โดยสารเด็ก y บาท เท่ากับ สามร้อยเก้าสิบห้า บาท เป็นจำนวนเงิน และสามารถเขียนในสมการที่สามได้ว่า y เท่ากับ ยี่สิบสาม ลบ x ให้ y อยู่ในรูป x ดังนั้นแก้สมการโดยแทน y ในสมการที่สอง จะได้ว่า ยี่สิบเอ็ด บวก สิบ วงเล็บ ยี่สิบสาม ลบ x เท่ากับ สามร้อยเก้าสิบห้า จากนั้นนำ ยี่สิบเอ็ด x และ สิบ x มาลบกันจะได้ว่า สิบเอ็ด x บวก สองร้อยสามสิบ เท่ากับ สามร้อยเก้าสิบห้า สิบเอ็ด x เท่ากับ สามร้อยเก้าสิบห้า ลบ สองร้อยสามสิบ โดยนำ สองร้อยสามสิบ ที่อยู่ฝั่ง สิบเอ็ด x มาลบกับ สามร้อยเก้าสิบห้า อีกฝั่งหนึ่ง หลังจากนั้น สิบเอ็ด x จะเท่ากับ หนึ่งร้อยหกสิบห้า นำ สิบเอ็ด ที่อยู่หน้า x มาหารกับ หนึ่งร้อยหกสิบห้า จะเท่ากับ สิบห้า x คือผู้โดยสารผู้ใหญ่มีจำนวน สิบห้า คน และหาจำนวนผู้โดยสารเด็กได้ดังนี้ โดยนำสมการที่สามมาแทนค่า x จะได้ว่า y เท่ากับ ยี่สิบสาม ลบ สิบห้า เท่ากับ แปด คำตอบคือ มีผู้โดยสารผู้ใหญ่จำนวน สิบห้า คน และมีผู้โดยสารเด็กจำนวน แปด คนค่ะ ข้อต่อไปนะคะ โจทย์ในหน้าที่ ยี่สิบสอง ข้อที่ สิบสี่ มีอยู่ว่า ในการทำกิจกรรมครูแบ่งกลุ่มนักเรียน ห้าสิบเอ็ด คน ออกเป็นสองกลุ่ม โดยที่กลุ่มแรกมีจำนวนมากกว่าสองเท่าของอีกกลุ่มหนึ่งอยู่สามคน จึงหาจำนวนนักเรียนได้ ขออภัยค่ะ จงหาจำนวนนักเรียนในแต่ละกลุ่ม ให้ x แทนจำนวนนักเรียนในกลุ่มที่หนึ่ง และ y แทนจำนวนนักเรียนในกลุ่มที่สอง สมการที่หนึ่งคือ x บวก y เท่ากับ ห้าสิบเอ็ด สมการที่สองคือ x เท่ากับ สอง y บวก สาม ดังนั้นแทน x ในสมการที่หนึ่งคือ สอง y บวก สาม จากนั้นแทนค่าวงเล็บ สอง y บวก สาม บวก y เท่ากับ ห้าสิบเอ็ด นำ y ที่อยู่ข้างนอกวงเล็บมาบวกกับ y ที่อยู่ข้างในวงเล็บจะเป็น สาม y บวก สาม เท่ากับ ห้าสิบเอ็ด นำสามไปลบห้าสิบเอ็ด จะได้ว่า สาม y เท่ากับสี่สิบแปด ดังนั้น ย้ายสามที่อยู่หน้า y ไปหารกับสี่สิบแปด y จะเท่ากับสิบหก นำค่า x มาแทนในสมการที่สองเพื่อหา x x เท่ากับ สอง y บวกสาม x เท่ากับสองคูณสิบหกบวกสาม สิบหกคือจำ สิบหกคือ y ของนักเรียนในกลุ่มที่สอง นำสองกับสิบหกคูณกันได้สามสิบสอง จะได้ว่า x เท่ากับสามสิบสองบวกสาม x เท่ากับสามสิบห้า คำตอบคือมีนักเรียนกลุ่มที่หนึ่งจำนวนสามสิบห้าคน และมีนักเรียนกลุ่มที่สองจำนวนสิบหกคนค่ะ